สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการตั้มแวะมาคุยครับรายการที่มีสาระน่ารู้ความบันเทิงหลากหลายคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับดวงชะตาราศีเคล็ดลับสุขภาพรวมทั้งเรื่องของ เกี่ยวกับความลี้ลับน่ากลัวมาฝากคุณผู้ชมนะครับเรื่องหลอนๆก็เลือกรับชมรับฟังได้ตามความชอบใจได้เลยนะครับมาต่อทริปที่2เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกระเป๋าสตางค์ครับอย่างที่สัญญากันไว้ว่าเราจะไปต่อนะครับกับการใช้กระเป๋าสตางค์ยังไงให้ปังให้รวยให้เงินทองเข้าเงินเข้ากระเป๋าเรานะครับหาเงินหาทองมาแล้วเก็บอยู่นะครับไม่ใช้ไม่ได้มาจ่ายไปเข้าซ้ายออกขวานะครับนั่นก็คือเรื่องของการเลือกสีกระเป๋าสตางค์เสริมดวงตามวันเกิดนะครับคนเราอย่างที่ผมบอกไปว่าเกิด7วัน8เวลานะครับทุกครั้งผมจะพูดเสมอว่าจะมีวันพุธนะครับที่ไม่เหมือนใครที่มีทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า7วัน8เวลานี้ใช้กระเป๋าสตางค์หยิบจับเลือกใช้แบบสีอะไรแล้วปังแล้วรวยนะครับเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนนะครับคนเกิดวันอาทิตย์เขาบอกว่าควรใช้กระเป๋าสตางค์ที่เป็นสีเขียวสีดำสีม่วง เขียวดำม่วงใช้แล้วรวยใช้แล้วปังนะครับเงินเข้าไม่หวัดไม่ไหวเก็บอยู่สีต้องห้ามที่ไม่ควรหยิบจับใช้สอยเลยนะครับคือสีฟ้าและน้ำเงินอันนี้ไม่ดีเลยนะฮะคนเกิดวันอาทิตย์ฟ้ากับน้ำเงินห้ามใช้เด็ดขาดไปกันที่คนเกิดวันจันทร์นะฮะวันจันทร์เขาบอกว่าหยิบจับกระเป๋าสตางค์ที่เลือกแล้วนะครับดำม่วงส้มดำม่วงส้มใส่กระเป๋าเงินแล้ว เงินเข้าเงินปังนะครับทำมาหากินแล้วเงินไหลมาเทมานะฮะแต่สีที่ห้ามใช้เป็นกาลากินีใช้แล้วเจ๊งบงเลยคุณผู้ชมเงินออกเลยนะครับไม่เหลือเก็บเลยคือสีแดงนะฮะต้องห้ามเด็ดขาดไปกันที่วันอังคารบ้างครับวันอังคารหาเงินเก่งนะเขาบอกว่าตั้งใจทำหากินดีนะฮะควรหยิบจับนะฮะกระเป๋าสตางค์ที่ควรเลือกใช้เลยคือสีส้มสีเทาและน้ำตาลส้มเทาน้ำตาลอย่างนี้ใช้ได้นะครับสีเทานะฮะเทาส้มน้ำตาลนะใช้แล้วปังแล้วรวยแต่สีที่ไม่ควรใช้สำหรับวันอังคารเลยคือขาวหรือเหลืองอ่อนขาวและเหลืองอ่อนนะฮะไม่ได้เลยนะหยิบมาใช้ปั๊บ เงินทองหายไปทันทีนะครับไหลออกเลยนะอันนี้ไม่เหมาะไม่ควรเลยนะครับคนเกิดวันอังคาร แล้วมากันที่วันพุธบ้างนะครับอย่างที่บอกไป2เวลาเริ่มที่วันพุธใครเกิดวันพุธกลางวันบ้างนะครับพุธกลางวันตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะเขาบอกว่าควรใช้กระเป๋าสตางค์ที่เป็นนี่เลยสีเทานะครับเทาควันบุหรี่อย่างนี้ได้สีน้ำตาลนะครับสีฟ้า3สีนี้ใช้แล้วเก็บเงินอยู่นะครับเงินทองหาได้มาเก็บแล้วอยู่เลยนะครับไม่ไหลออกนะครับไม่ใช่ได้ซ้ายจ่ายขวาได้ขวาจ่ายซ้ายนะครับเก็บได้อยู่แต่สีต้องห้ามคนเกิดวันพุธกลางวันคือสีชมพูนะครับอันนี้ใช้ไม่ได้เลยนะฮะใช้แล้วเงินทองเก็บไม่อยู่ไหลรั่วเลยนะฮะ ไปกันที่วันพุธวันพุธกลางคืนบ้าง1ทุ่มตรงถึง ตี 5นะครับก่อนฟ้าสว่างนะฮะใครเกิดวันพุธกลางคืนบ้างเขาบอกว่าควรใช้กระเป๋าสตางค์ที่ปังที่สุดเลยนะคือเหลืองอ่อนกับชมพูนะมันจะตรงข้ามกันเลยนะครับคุณผู้ชมมันจะตรงข้ามกับคนเกิดวันพุธกลางวันนะฮะเหลืองอ่อนกับสีชมพู2สีนี้คุณผู้ชมหยิบจับมาใช้ได้เลยนะครับใช้แล้วเงินเก็บอยู่นะฮะเงินเข้ารัวๆเลยแต่สีที่ต้องห้ามสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนใช้ไม่ได้เลยนะครับกระเป๋าสตางค์เลยก็คือสีส้มกับเหลืองแก่ส้มกับเหลืองแก่พวกเหลืองเม็ดมะปรางพวกนี้มันจะเหลืองเข้มเลยนะอันนี้ใช้ไม่ได้นะฮะไม่ work ใช้แล้วเงินทองไหลออกทันทีเลยไปกันที่วันพฤหัสบดีบ้างใครเกิดวันนี้เขาบอกว่า อย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะเพราะว่าเขาบอกว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยใช้เงิน เขาเรียกใช้เปลืองนะสีกระเป๋าตังค์ที่เหมาะเลยนะครับคือสีแดงกับสีขาวแดงกับขาวใช้แล้วรวยอีกสีหนึ่งผมแถมให้คือสีเหลืองอ่อนนะสามสีนะแดงขาวเหลืองอ่อนวันพฤหัสบดีรีบไปซื้อนะใช้แล้วจะเก็บเงินอยู่แต่สีที่ห้ามใช้คือดำกับม่วงนะครับอันนี้ใช้ไม่ได้ดำกับม่วงนี่หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงมากันที่วันศุกร์ครับสีกระเป๋าตังค์ที่คุณใช้แล้ว work ที่สุดคือชมพูกับเขียวนะครับชมพูกับเขียวใช้แล้วร่ำรวยนะฮะเงินทองไหลมาเทมาเก็บอยู่แน่นอนแต่สีที่ใช้แล้วไม่ work ไม่ดีเลยคือเทานะครับอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะคนเกิดวันศุกร์แล้วก็สีน้ำตาลนะฮะเทากับน้ำตาลนี่ใช้ไม่ได้เลยสุดท้ายวันเสาร์ครับ วันเสาร์กระเป๋าตังค์ที่ใช้แล้วปังแล้วรวยเก็บเงินเก็บทองอยู่คือฟ้าน้ำเงินแดงฟ้าน้ำเงินแดงใช้แล้วร่ำใช้แล้วรวยเงินทองไหลมาเทมาสีที่ไม่เหมาะสมเลยนะครับคือสีเขียวหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าไม่ work ใช้แล้วเงินทองจะไหลออกเลยนะครับเก็บเงินไม่อยู่นะฮะรู้แบบนี้แล้วสิ่งดีๆแบบนี้แล้วรีบเลยครับคุณผู้ชมจัดมาเลยนะครับจัดหนักจัดเต็มเลยกระเป๋าสตางค์รีบไปหามาให้สีตรงโฉลกตามวันเกิดรับรองว่าหลังจากนี้ไปครึ่งปีสุดท้ายนะครับครึ่งปีของ ที่จะถึงอยู่เนี้ยเราจะได้เก็บเงินเก็บทองได้อยู่นะครับเอาล่ะเดี๋ยวทริปหน้ามีมาต่ออีกนะครับว่ามีกระเป๋าตังค์ใหม่แล้วควรจะหาอะไรมาเสริมดวงในกระเป๋าสตางค์อีกเดี๋ยวรอติดตามชมวันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ